สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้เจอกันอีกแล้ว ใจหายหน้าไปประมาณ1อาทิตย์เนาะใจกลับมาแล้ว ก็เพื่อสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปวดหลังเนาะใจก็เลยหยุดพัก1อาทิตย์ วันนี้ใจมีเมนูมาฝากเพื่อสุขภาพก็เป็นซุปถั่วเนาะมี หลากหลายถั่วเนาะใจเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะเรามาดูส่วนผสมที่ใจใช้ต้มซุปถั่วเนาะใจก็มี ถั่วลันเตาถั่วขาวแล้วก็เม็ดลินนะ แล้วก็ถั่วแดง แต่ถั่วแดงนี้ใจใช้แบบเป็นกระป๋องที่ต้มมาแล้วนะ แต่พวกเป็น อันอื่นใจก็ยังไม่ได้ต้มเนาะเป็นแช่น้ำร้อนไว้2ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ไส้กรอก แครอท มะเขือเทศ แล้วก็สลารี่ แล้วหอมใหญ่กับกระเทียมสับ แล้วก็นี่เนยไว้ผัดนะ แล้วก็เกลือป่น พริกไทยน้ำสต๊อกไก่เนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใจไปหม้อนะ เดี๋ยวเราจะผัดตัว ไส้กรอกก่อนให้มันหอม หลังจากหม้อร้อนแล้วเนาะใจก็จะใส่เนยลงไป แล้วก็จะใส่ ไส้กรอกลงไป เจียวให้มันเหลืองนะ เพื่อเอาตัวน้ำมัน ของไส้กรอกให้มันหอม ในน้ำซุปเรา เราก็เจียว ไส้กรอกเราให้เหลืองเนาะแล้วก็ ค่อยมาเติมหัวหอม เราเหลืองเนาะใจก็จะใส่กระเทียมกับหอมใหญ่ไปผัดนะ จากนั้นก็ตามไปด้วยสลารี่ เมื่อหัวหอมนิ่มนะ แครอท เมื่อเราผัดผัก สุกพอประมาณเนาะใจก็จะเติมน้ำสต๊อกไก่ลงไปนิดหน่อยก่อนเนาะเพื่อให้ น้ำที่ก้น ความหอมที่อยู่ก้นหม้อ ออกเนาะเนี่ย ที่มันจะเป็นสีน้ำตาลอยู่นะ นั้นเราก็ใส่มะเขือเทศกับ ถั่วเราลงไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปผัดแล้วเราก็เติมน้ำ สต๊อกไก่เรา ค่อยมาปรุงรสทีหลังนะเพราะว่าน้ำสต๊อกไก่มันก็เราใจใส่ รสชาติไปแล้วเล็กนิดหน่อยเนาะเกลือ ก็เติมน้ำลงไปแล้วก็เคี่ยว ปิดฝาตั้งให้เดือดสักครึ่งชั่วโมงเราค่อยมา ในระหว่างที่เราตุ๋นเราก็ คนมันคนบ่อยๆแล้วกันเดี๋ยวจะติดก้นหม้อเนาะ นะเรามาดูซุปถั่วเราที่เราต้มไปครึ่งชั่วโมงเนาะ ถั่วเราก็ ทุกอย่างก็จะเปื่อยแล้ว เราก็จะมาปรุงรส แต่ก็จะใส่เกลือ ใจใส่เกลือประมาณ1ช้อนชานะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบกินแม็กกี้นะคะรสชาติกลิ่นแม็กกี้ก็สามารถใส่แม็กกี้แทนได้นะ แต่ ใจชอบกินตอนหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วแล้วเราก็ปรุงไม่ต้องเค็มมากแล้วเราก็ไปใส่เอาด้านนอกเอาโรยด้านนอกเนาะแต่ก็จะใส่พริกไทยลงไป จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วก็ชิมรส แต่ก็จะพอประมาณนี้นะซุปถั่วใจก็เสร็จแล้วใจก็จะโรยแม็กกี้ ด้านบน นิดหน่อย อาหารเพื่อสุขภาพใจก็เสร็จแล้ว หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ